เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาว Rattanakorn Sornsomrit ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนแม่ขะมีตำหนัก ตำหนักธรรมวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง ปัจจุบันดิฉันรับราชการมาเป็นเวลา สิบสอง ปี ได้รับมอบหมายให้ทำการสอนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และวิชาศิลปะ วิชาประวัติศาสตร์ กิจกรรมงานเกษตร กิจกรรมการงานอาชีพ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริบทโดยทั่วไปของโรงเรียนแม่ขะมีตำหนัก ตำหนักธรรมวิทยาคาร เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด สามสิบเก้า คน ครูประจำการ หก คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สภาพปัญหาที่ดิฉันพบและต้องการพัฒนานั้น มาจากการสอนภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งดิฉันเป็นครูประจำชั้น พบว่าสาเหตุหลักที่ผู้เรียนมีทักษะการพูดภาษาอังกฤษไม่ดีเท่าที่ควร มาจากการขาดความเอาใจใส่ต่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ไม่กล้าแสดงออก ขาดความมั่นใจในการใช้ภาษา คิดว่าภาษาอังกฤษยาก นอกจากนี้ยังขาดโอกาสในการใช้ภาษาในชีวิตประจำวัน ประกอบกับแรงบันดาลใจจากนโยบายการปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการข้อที่หนึ่ง ซึ่งใช้กรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษที่เป็นสากล ได้แก่ The Common European Framework of Reference for Languages ซี อี เอฟ อาร์ มาเป็นกรอบแนวคิดหลักในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของประเทศไทย ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาระดับความสามารถทางภาษาของผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานไว้ว่า ผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาปีที่หก ควรมีความสามารถทางภาษาขั้นเริ่มต้นตามกรอบ ซี อี เอฟ อาร์ ระดับ เอ หนึ่ง Breakthrough ผู้เรียนสามารถเข้าใจประโยคภาษาอังกฤษที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในส่วนของข้อเท็จจริงและเป็นรูปธรรม สามารถโต้ตอบด้วยภาษาอังกฤษได้ในกรณีที่คู่สนทนาช่วยพูดช้าๆ ชัดๆ เมื่อทราบถึงปัญหาและสิ่งที่ต้องการพัฒนาแล้ว ดิฉันจึงได้ศึกษางานวิจัยเพิ่มเติม และทำการ พี แอล ซี ร่วมกับครูผู้สอนภาษาอังกฤษ ในกลุ่มเครือข่ายการเรียนรู้หนองม่วงไข่ เพื่อหาวิธีการที่เหมาะสมต่อการพัฒนานักเรียนของดิฉัน และได้แนวทางและกระบวนการที่เหมาะสม นั่นก็คือการจัดการเรียนรู้แบบกิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning เอ บี แอล เป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีบทบาทในการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน และนักเรียนยังสามารถทำความเข้าใจเนื้อหาผ่านบทเรียน ผ่านกิจกรรมที่ผู้เรียนลงมือปฏิบัติเอง ผ่านการเล่นเกม การร้องเพลง บทบาทสมมุติ และสถานการณ์จำลอง โดยที่คุณครูมีหน้าที่เป็นผู้ออกแบบกิจกรรม และจัดสภาพการเรียนรู้ที่เหมาะสม ให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างมีความสุข มีการพัฒนาการฟังการพูดภาษาอังกฤษไปด้วยความมั่นใจ ดังนั้น ดิฉันจึงได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน แปด คน โดยใช้เกมและกิจกรรมบทบาทสมมุติ ซึ่งกิจกรรมบทบาทสมมุติเป็นกิจกรรมที่เอื้อให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะทางภาษา และมีความสำคัญในการฝึกทักษะการพูดภาษาอังกฤษ อีกทั้งผู้เรียนยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ